จะดีกว่าไหมถ้าคุณสามารถสั่งซื้อสินค้าจากทาง Cytron ได้ในราคาที่ถูกกว่าปกติ และได้รับสิทธิพิเศษค่าจัดส่งสินค้าฟรี เพียงสั่งซื้อสินค้าครบขั้นต่ำ150 บาท และได้รับสินค้าเร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ จะทำยังไง ไปดูกันเลย โดยสมาชิกประเภทแรกนั้นคือ New Member โดยผู้สมัครใช้งานเป็นสมาชิกกับทาง Cytron จะได้รับสถานะนี้โดยอัตโนมัติ โดยในระดับสมาชิกนี้จะยังไม่ได้รับสิทธิพิเศษใดๆนะครับ และสมาชิกลำดับต่อมาคือ Maker โดยสมาชิกระดับนี้คุณลูกค้าจะได้รับเมื่อสั่งซื้อสินค้ากับทาง Cytron เป็นครั้งแรก และได้รับสินค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยบัญชีจะได้รับการอัปเกรดจาก New Member เป็น Maker โดยอัตโนมัติ โดยสิทธิพิเศษที่ได้รับจากการเป็นสมาชิกระดับ Maker คือ 1. คุณลูกค้าจะได้รับ cashback จำนวน 3% จากทุกยอดคำสั่งซื้อ โดยจะได้รับอยู่ในรูปของ Cytron Cash โดยสามารถใช้งานเป็นส่วนลดได้ในคำสั่งซื้อต่อไป 2. ของขวัญพิเศษจากทาง Cytron นั่นก็คือเข็มกลัด Maker พร้อมชื่อของคุณลูกค้าบนเข็มกลัด เพื่อบ่งบอกถึงความเป็น Maker ในตัวคุณ 3. ส่วนลดค่าจัดส่งสินค้า ซึ่งจะทำให้คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าจาก Cytron ได้โดยจ่ายค่าจัดส่งในราคาที่ถูกกว่าปกติ และสมาชิกลำดับต่อมาคือ ProMaker โดยสมาชิกระดับนี้คุณลูกค้าจะได้รับเมื่อทำการรีวิวสินค้าที่คุณลูกค้าสั่งซื้อครบ 3 คำสั่งซื้อแล้ว โดยวิธีการรีวิวสินค้าผมจะขอกล่าวถึงในช่วงท้ายคลิปนะครับ โดยการเลื่อนขั้นบัญชีนั้นจะได้รับการอัปเกรดจาก Maker เป็น ProMaker โดยอัตโนมัติ โดยสิทธิพิเศษที่ได้รับจากการเป็นสมาชิกระดับ ProMaker มีดังนี้ครับ 1. สามารถสั่งซื้อสินค้าในราคาพิเศษ ซึ่งเป็นราคาเฉพาะสำหรับลูกค้าระดับ ProMaker เท่านั้น 2. ค่าจัดส่งฟรีสำหรับคำสั่งซื้อที่มากกว่า 150 บาทขึ้นไป Cytron จะจัดส่งสินค้าให้คุณโดยไม่มีค่าจัดส่ง 3. ได้รับการจัดส่งสินค้าที่เร็วกว่าปกติ เนื่องจากโดยปกติแล้ว Cytron จะทำการจัดส่งสินค้าเป็นรอบจัดส่ง โดยหากสมาชิกในระดับ ProMaker มีการสั่งซื้อสินค้า จะได้รับเลื่อนมาจัดส่งในรอบการขนส่งที่เร็วที่สุดก่อนเสมอ 4. คุณลูกค้าจะได้รับ cashback จำนวน 3% จากทุกยอดคำสั่งซื้อ โดยจะได้รับอยู่ในรูปของ Cytron Cash โดยสามารถใช้งานเป็นส่วนลดได้ในคำสั่งซื้อต่อไป และต่อมาคือวิธีการรีวิวสินค้าสำหรับการเลื่อนขั้นจากสมาชิกระดับ Maker เป็น ProMaker สามารถทำได้ดังนี้ครับ 1. คลิกที่เมนูด้านขวาบน และเลือกส่งคำวิจารณ์ผลิตภัณฑ์ของฉัน โดยเมื่อคลิกเข้าไปแล้ว คุณลูกค้าจะเห็นรายการสินค้าที่คุณลูกค้าเคยสั่งซื้อ ให้คลิกที่ปุ่มสีส้มด้านหลัง หลังจากนั้นจะพบกับรายการสินค้าที่คุณลูกค้าสั่งซื้อไว้ โดยสามารถพิมพ์ข้อความลงไปในช่องรีวิว พร้อมกับให้ดาวแก่สินค้าได้เลยครับโดยเมื่อทำการรีวิวครบ 3 คำสั่งซื้อ คุณลูกค้าจะรับการเลื่อนขั้นเป็นระดับ ProMaker ทันที